อ่าโอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาแจกโค้ดอั่งเปา True Money Wallet นะครับผมรับเงินฟรีเข้า True Money Wallet ได้ฟรีนะครับผมเพียงแค่เรากรอกรหัสโค้ดอั่งเปานะครับแจกทั้งหมดหนึ่งร้อยซองนะครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากจะรับเงินฟรีเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกในส่วนของรหัสโค้ดอั่งเปา True Money Wallet นะครับผมกรอกรหัสรับเงินฟรีเข้า True Money Wallet ได้เลยนะครับแจกทั้งหมดหนึ่งร้อยซองนั่นเองนะครับสุ่มเงินรางวัลอยู่ที่หนึ่งบาทถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหากเงินรางวัลที่แจกเนี่ยหมดแล้วนะครับเราจะได้รับในส่วนของคะแนนไปสะสมกันแทนอยู่ที่ห้าร้อยคะแนนนั่นเองนะครับผมใครที่อยากจะรับโค้ดอั่งเปาฟรีฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับไปดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับใครที่ยังไม่มีแอป Tap Coin นะครับก็รีบไปดาวน์โหลดรีบไปติดตั้งลงในเครื่องให้เรียบร้อยนะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับผมที่ Google Play Store ดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยนะครับเขียนชื่อตามด้านซ้ายหรือว่าตรงหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับผมจะมีชื่อไว้ให้นะครับหรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้ผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้สามารถกดลิงก์ติดตั้งได้เลยขั้นตอนหรือว่าวิธีการสมัครของแอป Tap Coin นะครับมีคลิปสอนด้านล่างนะสามารถไปดูวิธีการสมัครก่อนได้เลยนะครับสำหรับคนที่มีแอปอยู่แล้วเนี่ยก็เปิดในส่วนของตัวแอปขึ้นมาได้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับในส่วนของแอป Tap Coin เนี่ยผมอัปเดตแล้วก็รีวิวไปค่อนข้างบ่อยแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของแอปนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยน่าจะพอเข้าใจวิธีการทำเงินหรือว่าทำรายได้ในส่วนของการใช้งานในส่วนของแอป Tap Coin อยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่มาดูทีหลังนะครับหรือว่าเพิ่งผ่านมาดูเนี่ยก็สามารถดูได้ตั้งแต่คลิปแรกเลยนะครับว่าวิธีการทำเงินทั้งหมดของแอป Tap Coin ทำอย่างไรดูได้ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งเลยนะครับในคลิปนี้ก็จะอธิบายแบบรวดเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าผมอัปเดตไปหลายครั้งมากๆนะครับแล้วก็เพิ่งลงคลิปล่าสุดไปนะครับผมน่าจะได้รับโค้ดอั่งเปาไปบ้างแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นโค้ดสุดท้ายแล้วนะที่จะแจกให้ในวันนี้นะครับเพราะว่าได้รับโค้ดมาทั้งหมดสามโค้ดนะครับก็ได้ลงไปทั้งหมดสองอ่า สองโค้ดแล้วอันนี้ก็เป็นโค้ดที่สามนะครับสำหรับเมนูนะครับของแอป Tap Coin เนี่ยมีทั้งหมดสี่เมนูด้านล่างนะครับมีหน้าแรกมินิเกมแล้วก็กิจกรรมแล้วก็ฉันนะครับสำหรับหน้าแรกก็จะมีการหมุนวงล้อด้านบนนะครับเป็นวงล้อแห่งโชคเนาะหมุนเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนแล้วก็มีการเล่นเกมนะครับหารายได้จากการดูวิดีโอโฆษณานะครับโค้ดอั่งเปานะครับเราจะกรอกโค้ดอั่งเปาตรงเมนูนั้นเลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับการเชิญเพื่อนเป็นช่องทางที่ได้รับคะแนนเร็วที่สุดแล้วก็ได้เงินเยอะที่สุดแล้วนะครับผมก็สามารถไปเชิญเพื่อนไปแนะนำกันได้ต่อไปนะครับก็เป็นการทำกิจกรรมภารกิจนะครับผมด้านล่างเห็นไหมที่เขียนคำว่าภารกิจทั้งหมดนะครับเราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดเข้าไปทำแอปได้นะครับเล่นแอปที่เรา ดาวน์โหลดมาติดตั้งในเครื่องของเราทำคะแนนได้เลยนะครับมินิเกมนะครับก็เป็นการเล่นเกมโดยที่เราไม่ต้องดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งใดๆทั้งสิ้นนะครับสามารถเข้าไปเล่นผ่านในแอปนี้ได้เลยนะครับเมนูกิจกรรมนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการเช็คอินนะครับเชิญเพื่อนนะครับภารกิจรายวันนะครับเริ่มภารกิจหารายได้ครั้งแรกของคุณสองครั้งได้เลยนะครับเล่นมินิเกมห้าครั้งนะครับดูโฆษณานะครับสี่ครั้งอ่าสำเร็จภารกิจยอดนิยมสองครั้งนะครับภารกิจอื่นๆเนี่ยก็จะมีการหมุนวงล้อนะครับเชิญเพื่อนโบนัส วี ไอ พี แล้วก็ติดตามแฟนเพจนะครับผมเพื่อที่จะรับข่าวสารต่างๆนะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นฉันนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการถอนเงินโดยการใช้คะแนนในแอปนะครับของแอป Tap Coin เท่านั้นนะเพื่อที่จะใช้ในการแลกเงินนะครับสำหรับการแลกเงินของแอป Tap Coin นะครับผมก็มีหนึ่งร้อย สองร้อย ห้าร้อย และก็ หนึ่งพัน นะครับจะเป็นช่องทาง True Money Wallet เลยนะครับสำหรับหนึ่งร้อยบาทนะครับเราจะต้องทำเงื่อนไขให้สำเร็จก่อนถึงจะทำการแลกได้ให้เราดูที่เงื่อนไขนะครับแล้วเราก็ไปทำภารกิจให้สำเร็จห้าครั้งภายในหนึ่งวันภารกิจที่ที่เขาให้เราทำเนี่ยก็คือภารกิจตรงนี้นะครับก็คือหน้าแรกโดยการติดตั้งแอปดาวน์โหลดแอปตรงนี้ทั้งหมดห้าแอปแล้วก็ทำภารกิจให้สำเร็จก็คือเราจะทำการถอนเงินหนึ่งร้อยหรือว่าห้าสิบบาทได้นะครับถ้าเราไม่อยากทำเงื่อนไขหรือว่าภารกิจเนี่ยแนะนำให้เลือกเป็นสองร้อย ห้าร้อย และก็ หนึ่งพัน นะครับถึงจะทำการถอนโดยที่ไม่ต้องทำเงื่อนไขนะครับแล้วก็ไม่ต้องเชิญเพื่อนด้วยนั่นเองนะครับก็วิธีการใช้งานประมาณนี้ในส่วนของแอป Tap Coin นะครับแบบรวดเร็วนิดนึงนะครับต่อไปก็เป็นการกรอกโค้ดอั่งเปานะครับก็เลือกไปที่เมนูโค้ดอั่งเปานะครับสำหรับโค้ดอั่งเปานะครับรหัสโค้ดที่ผมขึ้นไว้ทางด้านซ้ายมือตรงนี้เนี่ยไม่ใช่รหัสโค้ดอั่งเปานะทุกคนโค้ดอั่งเปานะครับผมจะพิมพ์ให้ลงในช่องนี้แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยพิมพ์ตามผมได้เลยการแจกโค้ดอั่งเปานะครับผมแจกทั้งหมดหนึ่งร้อยซองนะมีหนึ่งร้อยซองนะครับรับเงินได้หนึ่งบาทถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหากเงินรางวัลหมดแล้วนะครับเราจะได้รับในส่วนของคะแนนไปสะสมแทนนะครับเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ในช่องนี้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับสำหรับรหัสโค้ดอั่งเปานะครับผมก็ดูตามนี้ได้เลยนะครับมีแปด จี จี F D O N นะครับก็มีเลขหนึ่งตัวนะครับภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กสองตัวนะครับผมเป็นตัว G นะครับแล้วก็มีอ่าตัว F ตัว D เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่แล้วก็ O N เป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับเมื่อเราพิมพ์เสร็จเราก็กดแลกรับได้เลยเมื่อเรากดแลกรับแล้วนะครับคุณจะได้รับในส่วนของยอดเงินเท่าไหร่คุณก็เลือกแลกเป็น True Money Wallet ได้เลยนะครับอย่าแลกเป็น Binance นะครับผมแนะนำให้เป็น True Money Wallet นะครับส่วนใครที่กรอกแล้วได้เป็นในส่วนของคะแนนเราก็สามารถเก็บสะสมคะแนนเอาไว้ในการแลกเงินในครั้งถัดไปได้อ่าตรงนี้นะครับก็ประมาณนี้นะก็ให้เราพิมพ์ตามนี้ได้เลยสำหรับใครนะครับที่กรอกรหัสโค้ดอั่งเปาแล้วนะครับได้เงินกันเท่าไหร่นะครับได้กันกี่บาทได้คะแนนกันกี่คนก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับแต่ถ้าคุณไม่อยากพลาดในครั้งถัดไปก็กดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับเมื่อผมมีโค้ดอั่งเปาจากแอดมินมาอีกผมก็จะมาลงคลิปแจ้งแบบนี้อีกรอบนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ